จ๊ะจ๊ะจ๊ะเอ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 ๊ะลีโอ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  ลีโอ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 โอลีโอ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 หอมบอทานเอาไหมเอาไหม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 โอลีโอลีโอลีโอเป็นจะสร้างไว้พี่น้องไอ้เป็นจะสร้างมาคักเด็ เปิดสู่คนน่ะเลียเลียมือเลียมือโอ้ยบักหลา บักหลาก่อนคำอืมอืมขั้นแขวขั้นแขวขั้นแขว ศูนย์ ขั้นแขวหัว รอคักพี่น้องรอคักว่าเวลา รอรอรอปลาล่ำปลาเหลือรอคักรอเนี่ยพุ่นน่ะเบิ่งตาเขาเนี่ยเปียงมีจักวักจักสั่นนะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเปียง โอ้ยเนาะ โครงสร้างดีบักคักเลยค่ะพุ่นน่ะ ว้าย เอาไปเลี้ยงนะเอาไปนอนนี่เอาไปนอนคือหมานี่เอาไปนอนในห้องน้ำคือหมานี่อืมอืมคันแขวเฮ้ย อย่าสูแม่อย่าสูแม่อืมอย่าสูอย่าสูอย่าสู เบิ่งโบกโบกเบิ่งกันโบกตาเขาพี่น้องพะนะ ปาดบ่รอกับเจ้าสิว่าจังไดเดี๋ยวให้แม่เบิ่งก่อน เนี่ยพะนะพี่น้องปื๊ดโบกตาเขานะ งามคักอีหลีเด้ เป็นตาสร้างคัก ลูกฝรั่งก็เป็นแบบนี้แหล้วเนาะ ลีโอ มานี่ เอามาเลย มาเร็ว ความซน ความซนยืนหนึ่ง กำลังห่าวพี่น้อง เจ้าลีโอวัยหนึ่งเดือน น้องร้องของบ้านจ้ะ ส่วน น้องเล็กก็คือเจ้าหงทองค่ะ หงทองไปใส่ดอกตอนนี้ ว่าเห็นอะไรอะไรไปมันเขาอาลาดอาลาดอาลาด <laughs> เดียนออมฟาร์มเนี่ยพี่น้อง ว่าไงลูกพี่ ว่ายังไงฮะ เดี๋ยวสร้างมาพี่น้องเอาละ ดูเองหลงเองค่ะ ถ่ายเองหลงเองพร้อม ว่าน่ะ หล่อใช่ไหมล่ะ หล่อเหมือนเจ้าของฟาร์มเลยนะ ไปละ ไป โอ้ยค่ะขนาด อ้วนตรงว่าแม่ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ยนายสะอ่อนเป็นตาสร้างหลายพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเขาในเปียง แหมลูกฝรั่งกับแบบนี้ล่ะ ยืนหนึ่ง คนน่ะ สู้เด้ สู้เอื้อยเขาเด้ สู้เอื้อย สู้เอื้อย เกิดมื้อวานค้านมื้อเช้านี่ สู้เขา มาแล้ว โคคาโคล่าก็มาแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวทนน้อมแล้วหนึ่งครับ อย่าเก๋า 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 บอกแล้วอย่าเก๋า เป็นเด็กเป็นเล็กนั่นน่ะ เออ สู้ มีสู้ บ่ถอย <laughs> เนี่ย เนี่ย สู้กับโคคา โคคาโคล่าแล้วหนึ่ง เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ลีโอ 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 บ๊ายบายเร็ว Say goodbye บ๊ายบายครับ